ตำรวจรอผลจากชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ชุดเก็บกู้ทำลายระเบิด เพื่อที่จะขยายผลว่าผู้ก่อเหตุนั้นเคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้ในพื้นที่อื่นๆหรือไม่นะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะมีการปาระเบิดไปบอมใส่ร้านกาแฟภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีจำนวน2ลูกที่มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดำและตำรวจอีก2คนนั้นนั่งอยู่ก็เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจทุ่งยางแดงเร่งรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลและพยานวัตถุโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆที่คาดว่าผู้ก่อเหตุนั้นใช้เป็นเส้นทางในการก่อเหตุและก็เส้นทางหลบหนีล่าสุดจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดต่างๆที่อยู่บริเวณภายในแล้วก็รอบๆปั๊มน้ำมันพบว่าไม่สามารถจับภาพผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ขณะที่โซนถนนหลังของปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดจึงคาดว่าผู้ก่อเหตุนั้นน่าจะมีการวางแผนแล้วก็ตรวจสอบจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิดมาเป็นอย่างดีค่ะ ทั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เมื่อมีผู้ก่อเหตุได้ขว้างระเบิดเข้าใส่ร้านกาแฟภายในปั๊มน้ำมันบ้านนัดคอมิตตำบลน้ำดำอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีที่มีนายซอบรีเปาะซูนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดำพันตำรวจโทวีรวัฒน์ดำรงกุลสวปสถานีตำรวจภูธรทุ่งยางแดงและตำรวจอีกหนึ่งนายนั่งอยู่แรงระเบิดก็ทำให้ทั้ง3คนนั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุครั้งนี้นะคะตำรวจยังคงต้องรอผลตรวจพิสูจน์หลักฐานจากที่เกิดเหตุโดยเฉพาะไปบอม2ลูกที่ผู้ก่อเหตุ ใช้นะคะว่ามีส่วนประกอบหรือว่าวัตถุพยานตรงกับที่เคยก่อเหตุที่อื่นหรือไม่แต่เบื้องต้นก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่พยายามเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ค่ะ